นอนเลย นอนเลยดีรออะไรอะง่วง
อย่ากั้นดิ
เอาโทรศัพท์
เออ
พี่มองผมแบบว่าน่ากลัว
ดูหนังมากไปเปล่าเราอ่ะ
ใช่ครับ
คุณดูไอ EP ที่มันจะถึงวันพุธนี้ดิดูตัวอย่าง เราซ้อมไหมซ้อม
ไม่ซ้อม
เจอคนที่ดี
คุณหลับเลยอันเนี้ยตึบตึบตึบ
หมอนมันนิ่มมากเลยอะ
ใช่หมอนดูวิญญาณสุด
ปิดไฟไหม
ๆ
คุณทำอะไรของคุณ
เฮ้ยทำไมมี
เฮ้ย
อ๋อเขาเปิดลำโพงเหรอ
ไม่ปิดประตู นี่นะ
อย่า
เฮ้ย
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 ห้องข้างล่างนี่มันดังห้องข้างบนเลย
เฮ้ยเขาเล่นอะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัวมากเลยคู่นั้นเอาจริงปะ
แล้ว
จริง
คู่นั้นน่ากลัวจัดน่ากลัวเกิน
น่ากลัว
คนดีนะคอปเตอร์
ดีพี่
เราปิดไฟได้ไหม
ฮะ
คุณจะเล่นใช่ไหม
ไม่เล่น
ตอบได้เลย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ถือว่าจะได้เห็นนี่เนี่ยไม่ช่วยวะ
เออไม่สอน
ขอมืดอีกหน่อยได้ปะ คอปเตอร์
อย่านอนก่อน เดี๋ยวคนอื่นเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขามีลำโพง
เดี๋ยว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 
ปิดไม่เป็นว่ะ
โอ้ยจังดีจังดี
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวมันดับ
โอเคโอเคโอเคไป
คอปเตอร์
มันสั่งการด้วยเสียงพี่
ปิดไฟ พูดเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าเกี่ยวปะ
นี่ไงมันกด night mode
คิดเพราะว่าเหมือน
สว่างไม่สว่าง
ขาดใจ
เฮ้ยนี่นี่
คือบาง moment ที่เราเขาเรียก
ไม่เอาไม่เอามืดมืดมืด
moment ที่เรา
เออ โอ้ยมืดมืดเกินเฮ้ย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 พี่ใจเย็น
เตอร์เฮ้ย
ผมปั่นน้องเฉย ผมปั่นน้องเฉยนะผู้ชม แล้วคุณเปิดไฟมันทำไม
มันมืดเกินอ่ะ
คุณปิดไฟ
ไม่ปิด
คอมพิวเตอร์ปิดไฟ
ไม่ปิด แน่จริงก็ปิด
คอมพิวเตอร์ปิดไฟเชื่อเขา
ไม่ปิด
โอ้โห
เออปากต่อกัน เหมือนวันก่อ
เด็ก
เฮ้ยโอ้โห
คืนทำกันไป ยังไม่เคยใจ คนที่เคย
ผมไปนอน
รักกัน
ผมไปนอนโซฟาแล้ว
คอปเตอร์นอนโซฟาทำไมเขาให้นอนเตียง มานี่มานี่เร็วๆ มา มา ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
โอเค
ไม่แกล้งไม่แกล้งเอาหมอนขั้นก็ได้อะ
ฮะ
หมอนขั้น
ไม่เป็นไร
มันดูติดตลกเกินไปหรือเปล่าตลกเกิน ตลกตลก
เป็นความหมายว่า ผมยังรู้ที่ว่าตลกอะไร มันก็ไม่ได้
บอกก่อน
บอกฝันดีทุกคนด้วย
ฝันดีนะครับทุกคน
ฝันดีนะครับ
Good night นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน คุณจะบอกฝันดีทุกคนเร็ว
ฝันดีครับ นอนดีกว่า
ไฟก่อน
ไปแล้ว
จะปิดไฟปิดไฟ ไฟตรงไหน
ตรงนั้นหรือเปล่านั่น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 ข้างๆที่เป็นแผงที่เป็นแผง
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้
เออตรงนั้น ปิดปิดเลย
มันต้องปิดสองข้างหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวผมบอกข้างนี้ด้วย โอเค โอ้ยปิดแล้ว ปิดปิด
อันนี้นะ
ใช่
ปิดให้ผมเลย
โอ้ย นั่นเมื่อกี้ จะได้นอนไหมอ่ะ
อันไหน
นี่นี่สวิตช์ข้างล่าง เออนั่นแหละไอ้ตรงข้างล่าง
อันนี้ อ๋อนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นแหละ โอเค ประมาณนี้